สวัสดีครับ ผมศรีศักดิ์สุวรรณธรรมาครับ ผมเป็นแอดมินเพจลูกชาวนานักล่าฝันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามกันเนี่ยก็สามารถไปกดติดตามเป็นเพื่อนกันได้นะครับ ซึ่งคอนเทนต์ที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นั่นก็คือ แนวข้อสอบเก่าของนักส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเป็นการสอบไปเมื่อเป็นข้อสอบเก่าตั้งแต่ปี 60 นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปสอบแล้วก็ได้ไปจดจำข้อสอบมานะครับ ก่อนที่จะเราไปเข้าเนื้อหากันเนี่ย ขออนุญาตทำความเข้าใจก่อนว่า ให้พวกเราเนี่ยนะครับ โฟกัสตรงที่ นะครับโจทย์นะครับ อยากให้โฟกัสตรงที่โจทย์เท่านั้น เพราะอะไรครับ เพราะว่า ตั้งแต่ปี 60 เนี่ยจนมาถึงปี 63 เนี่ย มันก็ 2-3 ปีแล้วมันมี กฎหมายบางตัวที่มันมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นเพียงแต่ว่าจุดประสงค์ที่เอา แนวข้อสอบเก่ามาเนี่ยเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ย รู้นะครับแนวทางนะครับ แล้วก็จุดสำคัญที่มันเคยเป็นข้อสอบมาก่อน จะได้เอาไปเป็นแนวในการสอบนั่นเองนะครับตำแหน่งนักส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยนะครับ เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ นะครับทำงานในส่วนกลางนะครับทำงาน ในกรมทำงาน ในต่างจังหวัดก็อย่างเช่นทำงานตามสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดนะครับ ไม่ใช่ข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะตำแหน่งนี้หลายๆคนเนี่ยยังสับสนยังจำสับกันนะครับตำแหน่งนี้นะครับชื่อว่านักส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เป็นตำแหน่งระดับปฏิบัติการ เป็นตำแหน่งนักวิชาการนะครับ ไม่ใช่ข้าราชการส่วนท้องถิ่นแต่เป็น ข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับ สังกัดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เอาทีนี้เนื้อหาที่จะสอบเนี่ยนะครับ มันมีทั้งหมด 21 หัวข้อ คือตำแหน่งนี้เนี่ยเขารับเฉพาะคนที่ผ่านภาคกกพแล้ว นะครับ แต่ว่าภาคขอเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ 20 กว่าเรื่องเนี่ยผมถือว่าเป็นการอ่านหนังสือที่เยอะมากๆนะครับ เพราะว่าข้อสอบมัน 100 ข้อ นะครับ เนื้อหาพวกนี้เนี่ยนะครับ มัน เหมือนกันกับ กฎหมาย 11 ฉบับของท้องถิ่นเลย นะครับ แล้วก็เหมือนกันกับตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนของท้องถิ่น เรียกได้ว่าถ้าคุณอ่านหนังสือตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับ คุณสามารถไปสอบนักวิเคราะห์ของท้องถิ่นได้เลย นะครับ เนื้อหามันครอบคลุมกันแทบทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ ทีนี้เราไปดู ข้อสอบตอนปี 60 นะครับ ตอนปี 60 นะว่าเขาออกอะไรบ้างนะครับ สอบที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อยากให้พวกเราโฟกัสเฉพาะตรงที่เป็นโจทย์นะครับ เราจะได้รู้ว่าข้อสอบมันเคยออกตรงไหนบ้างนะครับข้อ1เนี่ยเขาถามเกี่ยวกับ ผู้รักษาการ นะครับผู้รักษาการ ของพรบ ระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นข้อนี้ก็ตอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับประเด็นเรื่องผู้รักษาการนะ ผู้รักษาการของพรบระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ ข้อต่อมาครับเขาถามเกี่ยวกับว่าในกรณีอบจ.นะกรณีอบจ.ในกรณีที่อบจ.เนี่ยมี จำนวนสมาชิกสภาอบจ. 36 คนหรือ42 คน นะ ตรงนี้นะครับ เขาถามว่า นายกเนี่ยนะครับจะแต่งตั้งรองนายกได้ไม่เกิน กี่คนข้อนี้ตอบไม่เกิน3คนนะครับคือใน ตัวระเบียบของอบจ.เนี่ยมันจะบอกไว้ว่าในกรณีที่ฝ่ายสภามีจำนวนเท่าไหร่นายกจะแต่งตั้ง รองนายกได้จำนวนเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็อยากจะให้ไปดูนะครับอยากจะให้พวกเราไปดูแล้วก็ไปตีให้มันแตกนะครับไปจำให้มันได้ตรงนี้ ก็ไม่แน่ว่าโจทย์อาจจะไม่ได้ถามแบบนี้หรอกแต่ว่าประเด็นมันจะอยู่ที่จำนวนของสมาชิกสภาแล้วก็จำนวนของรองนายกนั่นเองนะครับอันนี้คือจุดประสงค์ของการทำวิดีโอชุดนี้นะครับ เอาทีนี้เราไปดูครับข้อที่3นะเขาถามว่า จังหวัดใดนะครับที่มีราษฎรเกิน1ล้านคน แต่ไม่เกิน1,500,000คนเห็นไหมครับมันถามว่า กรณี1ล้านนะครับไม่1ล้านแต่ไม่เกิน1,500,000คนเนี่ยจะมีสมาชิกสภาอบจ.ได้กี่คนเห็นไหมครับอย่างที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้ จำนวนสมาชิกสภาอบจ.เนี่ยจำนวนสจ.เนี่ยจะขึ้นอยู่กับจำนวนของราษฎร นะครับ ในเขตอบจ.นั้นเขตอบจ.ก็คือเขตจังหวัดนั่นแหละ1จังหวัดมี1อบจ.นะครับ อ่ะทีนี้ข้อนี้มันตอบ36คน1ล้าน ไม่เกินล้านห้า นะครับ36ล้านห้าไม่เกิน2ล้าน42 2ล้านขึ้นไป48คนนะครับมันจะบวกทีละ6ทีละ6ทีละ6นะครับจำนวนสจ.แล้วก็จำนวนประชากรเนี่ยก็จะบวกทีละ500,000ไปดูตรงนี้ในระเบียบนะครับในพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับไปดูตรงนี้นะ ทีนี้ มันถามว่า กรณีสภาอบจ.ครับข้อ4นะ นี่ให้มีรองประธานสภาได้กี่คน ครับตอบรองประธานสภา2คนนะครับกรณีอบจ.นะครับถามประเด็นเกี่ยวกับจำนวนของรองประธานสภา เอาต่อมาข้อ 5 ก็ยังวนอยู่ในพรบอบจนะถามว่าการประชุมของสภาอบจเนี่ยใน1ปีให้มีการประชุมสมัยนะครับประชุมสามัญกี่สมัย ตอบ2สมัยนะครับอันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะคำตอบนี้ สมัยสามัญตอบ2สมัยนะครับกรณีนี้เนี่ยมันโจทย์มันอาจจะถามได้ทุกๆกรณีเลยนะครับถามเกี่ยวกับ จำนวนสมัยการประชุมเนี่ยมันอาจจะถามกรณีของอบต.กรณีเทศบาลอย่างเงี้ย ก็ได้อยากให้พวกเราไปโฟกัสตรงนี้ด้วยนะครับไปโฟกัสเรื่องสมัยประชุมเห็นไหมครับตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ5เนี่ยโจทย์มันถามเกี่ยวกับจำนวนสมาชิกสภา นะครับจำนวนรองนายกเห็นไหมครับจำนวน ของ สมัยการประชุม แล้วก็ข้อ6เนี่ยนะครับข้อ6นี้ผมไม่ได้เอาคำตอบมาเพราะว่า มันจะมีโจทย์ มาอย่างนี้ครับข้อใดต่อไปนี้นะครับไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของอบจ. แล้วมันก็จะมีโจทย์มามีช้อยมา4ตัวเลือก1ตัวเลือกมันจะมี1ตัวเลือกที่ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของอบจ.ดังนั้นแล้วนะครับถ้าเราจะตอบข้อนี้ได้เราต้องไปดูอะไรครับ ไปดู อำนาจหน้าที่ของอบจ.ซึ่งมันระบุอยู่ในพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็พรบกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไปดูเรื่องของอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นทุกๆรูปแบบนะครับ เอาทีนี้ยังถามต่อข้อ7ครับ ภาษีก๊าซปิโตรเลียมนะครับที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์ นะอบจ.เนี่ยสามารถเก็บเพิ่มได้จำนวนเท่าใดเห็นไหมครับ ถามเกี่ยวกับ การเก็บภาษีก๊าซปิโตรเลียมที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์นะครับว่า ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอบจ.เนี่ยอบจ.เนี่ยสามารถ จัดเก็บเพิ่มนะครับเก็บภาษีเพิ่มได้จำนวนเท่าใดข้อนี้ตอบอะไรฮะเก็บได้เพิ่มได้ไม่เกินกิโลกรัมละ10สตางค์นะครับ กิโลกรัมละ10สตางค์ อ่ะทีนี้ ไปดูข้อที่8นะครับ ถามว่า ใน1ปีเนี่ยสภาเทศบาลนะครับมีการประชุมสามัญกี่สมัยเห็นไหมครับเมื่อกี้ก็ถามเรื่องประชุมสามัญของอบจ.2สมัยใช่ไหมครับเทศบาลก็มี4สมัยนะครับผมลืมบอกไปข้อสอบชุดนี้ที่ผมเอามาเฉลยเนี่ยที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยมี50ข้อนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมจำมาได้ประมาณ 70-80 ข้อแหละแต่ว่ามันเป็นข้อที่แบบไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจว่าเราจะจำมาถูกหรือเปล่า กลัวจะจำมาแบบคลาดเคลื่อนก็เลยเอา50ข้อนี้แหละพอดีเน้นๆหน่อๆประเด็นจะได้ไม่หลุดนะครับเอาถามต่อข้อ9นะครับสมาชิกสภาเทศบาลมีวาระ ดำรงตำแหน่งได้คราวละกี่ปี ประเด็นเรื่องวาระเนี่ยออกตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวาระของนายกวาระของสมาชิกสภานะครับสมาชิกสภาเนี่ยวาระ4ปีนับแต่วันเลือกตั้งนะไม่จำกัดวาระ แต่กรณีของนายกนะ วาระ4ปีนับแต่วันเลือกตั้งเป็นได้ไม่เกิน2วาระติดต่อกัน นะครับ1วาระเนี่ยคุณจะเป็นวันเดียว2วันก็นับเป็น1วาระนะครับไม่เกี่ยวว่าจะต้องครบ4ปีถึงจะนับ1วาระนะ คุณจะเป็น1เดือน2เดือน3เดือนกี่วันก็แล้วแต่ถ้าเข้าไปนั่งเป็นเก้าอี้นายกแล้วเนี่ยนั่นคือนับเป็น1วาระแล้วนะเอาไปข้อ10ครับ ถามว่าใครครับมีอำนาจยุบสภาเทศบาลข้อนี้ก็ถามบ่อยนะครับเกี่ยวกับอำนาจในการยุบสภา ท้องถิ่นนะครับกรณีของเทศบาลอบจเนี่ยก็จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีอบต.อำนาจในการยุบสภาก็จะเป็นของผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นอบทเนาะอันนี้เป็นผู้กำกับดูแลตามกฎหมายนะครับ ชั้นแรกอันนี้เป็นชั้นที่2สมมุติอันนี้เป็นอบต.แล้วกันนะ ผู้กำกับดูแลตามกฎหมายชั้นแรกคืออะไรครับนายอำเภอนะครับตรงนี้ต่อมาคืออะไรครับ ผู้ว่านะครับแต่ถ้าเป็นกรณีของเทศบาลแล้วก็อบจ.ผู้กำกับดูแลชั้นแรกคืออะไรครับผู้ว่านะครับต่อมาก็จะค่อยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมันจะเป็นอย่างนี้ เอาทีนี้ไปดูเรื่องของสหการณ์นี่ออก แทบจะทุกสนามเลยนะครับใครที่ดูใครที่ติดตามวิดีโอของผมเนี่ย ผมจะมีข้อสอบแบบเนี้ยมาให้ดูบ่อยๆสหการณ์เนี่ยการจัดตั้งสหการณ์ในกรณีของเทศบาลเนี่ยจะต้องทำเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับเอาทีนี้ ต่อมาครับกรณี สมาชิกสภาเทศบาลต้องการลาออกครับจะต้องไปลาออกต่อ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ถามเกี่ยวกับการลาออก ต่อมาครับถามว่าใครนะครับที่มีสิทธิ์เสนอร่างเทศบัญญัติ อันนี้ในกรณีของเทศบาลเนาะ นะครับ โจทย์จริงๆมันอาจจะไม่ถามอย่างนี้หรอกแต่ผม ก็จำมาเนาะก็พยายาม ให้มันอยู่ในประเด็น นะครับผู้ที่มีสิทธิ์เสนอร่างเทศบัญญัติหรือข้อบัญญัติท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีอยู่3ฝ่ายด้วยกันนะครับ1คือนายกเนาะ2คือสมาชิกสภา3คือราษฎรที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตของท้องถิ่นนั้นๆนะครับมี3กลุ่มที่จะสามารถเสนอร่างข้อบัญญัติได้ ทีนี้ข้อ14เนี่ยผมเฉลยผิดนะครับผมเขียนผิด อันนี้อย่าไปสนใจมันนะ ข้อ14เนี่ยเขาถามว่าผู้อนุญาตในการไปต่างประเทศของพนักงานเทศบาลจริงๆมันต้องตอบว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ การอนุญาตไปต่างประเทศนะการลาไปต่างประเทศแต่ถ้าเป็นการลาโดยทั่วไปเนี่ย นะครับการลาโดยทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีผู้อนุญาตตามลำดับชั้นของมัน แต่ถ้ากรณีที่ไปต่างประเทศเนี่ยต้องเป็นผู้ว่านะครับเหมือนข้อ15นะกรณีผู้อนุญาตไปต่างประเทศของนายกเทศมนตรีนะครับจะต้องเป็น ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ อันนี้เนี่ยคือประเด็นคำถามนะครับประเด็นคำถามที่โจทย์มันเคยออกเป็นข้อสอบจริงๆเราจะได้รู้เอาไปวิเคราะห์ได้ว่าเอ๊ะสอบครั้งนี้เนี่ยเราควรเน้นตรงไหนบ้างเราควรอย่าปล่อยตรงไหนให้มันหลุดไป นะทีนี้ก็ถามขนาดของเทศบาลเมืองนะครับจะต้องมีประชากรกี่คนเทศบาลเมืองจะต้องมีประชากร 10,000 คนขึ้นไปนะครับเทศบาลนคร 50,000 คนขึ้นไปนะจำให้ดีนะตรงนี้เผื่อไปเจอในข้อสอบนะจะได้ไม่พลาดคะแนนกันนะครับ อ่ะ ต่อมาครับข้อ17นะโอ้อีก50ข้อนี้ไกลเหมือนกันนะครับผมจะไปเร็วๆหน่อยนะเพื่อไม่ให้วิดีโอมันยาวจนเกินไป นะครับอบต.นะครับที่มีประชากรจำนวนเท่าใดจะต้องถูกยุบ อ่ะเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับยุบอบต.ตอบไม่ถึง 2,000 คนนะครับจะต้องถูกยุบนะอันนี้ก็พิมพ์ผิดละไม่ถุง อบต.ที่มีคนไม่ถึง 2,000 คนนะครับจะต้องถูกยุบไปรวมกับอบต.อื่นที่อยู่ติดกันนั่นแหละ อ่ะทีนี้เห็นไหมครับข้อนี้โดยปกติแล้วเนี่ยสมาชิกสภาอบต.หมู่บ้านละกี่คนข้อนี้นะครับ ตอนนั้นกฎหมายมันยังไม่แก้นะตอนก่อนมันยังเป็นหมู่บ้านละ2คนนะตอนนี้หมู่บ้านละ1คนนะครับผมเขาเปลี่ยนแล้วนะ อบต.เนี่ยมีหมู่บ้านละ1คน1หมู่บ้านนับเป็น1เขตเลือกตั้งนะครับ เอาทีนี้มาดูการตั้งยุบและเปลี่ยนแปลงเขตจังหวัดครับให้ตาเป็นกฎหมายใดกรณีจังหวัดนะครับให้ตอบเลย พระราชบัญญัตินะครับแต่ถ้าจะตั้งยุบเปลี่ยนแปลงเขตอำเภอให้ตาเป็นอะไรครับ พระราชกฤษฎีกานั่นเองนะครับประเด็นนี้ออกข้อสอบอยู่เรื่อยๆนะครับ ต่อมาครับข้อ20นะเขาถาม ข้อใดนะครับที่ไม่ได้มีฐานะเป็นกรม ตอบอะไรครับสำนักงานรัฐมนตรี นะครับสำนักงานรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้มีฐานะเป็นกรมนะหลายๆคนเนี่ยยังเข้าใจผิดสำนักงานรัฐมนตรีเนี่ยเป็นมีฐานะเป็นหน่วยงานหน่วยงานหนึ่ง นะครับที่เป็นหน่วยงานเกี่ยวกับราชการการเมืองของรัฐมนตรีเป็นเหมือนหน่วยธุรการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงที่ ทำหน้าที่ขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับไม่ได้มีฐานะเป็นกรมนะครับสำนักงานรัฐมนตรีนะดูตรงนี้ดีๆนะครับ อ่ะต่อมาครับการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาคครับคืออะไรครับ จังหวัดและอำเภอนะครับส่วนภูมิภาคเนาะ จังหวัดและอำเภอนะต่อมาครับ อำนาจหน้าที่ของนายกนะครับที่นายกรัฐมนตรีที่กำหนดไว้ในระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน คือมี9ข้อ นั่นเอง อำนาจหน้าที่ของนายกเนาะ ผมจะไปเร็วนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้วิดีโอเนี่ยมันยาวจนเกินไป ข้อต่อมาครับ ก็ถามว่า ข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ใดประสงค์จะลาออกจากราชการให้ยื่นหนังสือลาออกต่อผู้บังคับบัญชา นะครับ โดยมีระยะเวลาล่วงหน้าก่อนกี่วันนะ ประเด็นเรื่องลาออกเนี่ยจะต้องลาออกล่วงหน้าไม่น้อยกว่า30วันนะครับ30วันนะกรณีของข้าราชการพลเรือนจากจะลาออก ข้อ24ครับ ข้าราชการนะครับผู้ใดถูกสั่งลงโทษ ตามพรบ ระเบียบข้าราชการพลเรือนปี51หรือถูกสั่งให้ออกจากราชการนะครับ มีสิทธิ์ที่จะ อุทธรณ์ต่อกพค.ภายในกี่วัน นะครับข้อนี้ตอบ30วันนะครับกรณีข้าราชการถูกลงโทษหรือถูกสั่งให้ออกแล้วไม่เห็นด้วยกับคำสั่งนั้นนั่นแหละนะครับไม่เห็นด้วยกับคำสั่งก็สามารถมีสิทธิ์ไปยื่นอุทธรณ์ต่อกพค.กพค.คืออะไรครับคือคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมของข้าราชการพลเรือนนั่นแหละ ก็สามารถไป ยื่นได้ข้อ25 26 27เนี่ยเอาแต่โจทย์มาไม่ได้เอาคำตอบมาเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเลย ข้อใดไม่ใช่โทษทางวินัยของข้าราชการพลเรือน โทษทางวินัยมี5อย่างใช่ไหมครับภาคตัดลดปลดไล่นะครับมี5อย่างภาคทัน ตัดเงินเดือนลดขั้นเงินเดือนปลดออกไล่ออกนะครับมี5อย่างตัวเลือกมันก็จะมีตัวเลือกหลอกอย่างหนึ่งนั่นแหละมาถ้าเรารู้เนี่ยโทษ5อย่างเนี่ยโจทย์มายังไงเราตอบได้หมดใช่ไหมครับ ข้อที่26เนี่ยถามว่าข้อใดไม่ใช่หนังสือราชการ หนังสือราชการมี6อย่างครับ มี6อย่างหนังสือภายนอกภายในอะไรก็ว่าไปนะครับคนที่อ่านระเบียบงานสารบัญนี่น่าจะตอบได้อยู่แล้วข้อนี้ถือว่าข้อสอบแบบนี้เนี่ยไม่ได้ยากมาก ต่อมาครับ ถามว่าข้อใดไม่ใช่หนังสือประชาสัมพันธ์นะครับ หนังสือประชาสัมพันธ์เนี่ยก็จะมีอยู่อะไรครับ3อย่างด้วยกันใช่ไหมครับไปดูตรงนี้ให้ดีไปดูเกี่ยวกับประเภทหนังสือจำนวนหนังสือรูปแบบของหนังสือต่างๆอาจจะออกข้อสอบได้ นะครับ เพราะว่าหัวใจหลักสำคัญมันอยู่เท่านี้งานสารบัญนะครับอยู่ที่ประเภทหนังสือรูปแบบของหนังสือนี่แหละ การใช้หนังสือแต่ละรูปแบบนะครับต่อมาครับก็ถามว่า อันนี้เป็นพรบละเมิดนะ การละเมิดที่เกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งไม่ได้สังกัดหน่วยงานแห่งรัฐใด นะครับจะต้องเป็นหน่วยงานใดเป็นผู้รับผิดชอบก็เลยอย่างอันนี้เนี่ยโจทย์อาจจะห้วนนิดนึง แต่ จริงๆเนี่ย มันโจทย์ตรงนี้เนี่ยมันถามนะครับมันขยายความนิดนึงมันบอกว่า เจ้าหน้าที่รัฐซึ่งกระทำตามหน้าที่นั่นแหละนะครับคือทำตามด้วยความสุจริตทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายนั่นแหละแล้วมันเกิดละเมิดอย่างเงี้ย แล้วมันกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมันไม่ได้สังกัดหน่วยงานใดนะครับในระเบียบในพระราชบัญญัติละเมิดเนี่ยเขาบอกว่าหน่วยงานที่จะต้องรับผิดชอบเนี่ยคือ กระทรวงการคลังนะครับจะต้องรับผิดชอบ ต่อมาครับ การละเมิดที่เกิดจากเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับปฏิบัติหน้าที่ หน่วยงานใดเป็นผู้รับผิดชอบ อันนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากข้อ28คือข้อ29เนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐที่สั่งมีหน่วยงานต้นสังกัดนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไปทำละเมิดแต่ว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายเขาทำถูกต้องนั่นแหละนะครับเขาทำตามหน้าที่นั่นแหละ อย่างนี้เนี่ยหน่วยงานต้นสังกัดของเขาเนี่ยจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะครับซึ่งมันต่างจากตรงที่ ถ้าไปทำละเมิดโดยที่เกิดตัวเองทำประมาทอย่างเงี้ยเกิด สาเหตุมาจากเจ้าตัวของข้าราชการเองอันเนี้ยข้าราชการเนี่ยจะต้องรับเพราะว่าพรบละเมิดเนี่ยมันออกมาเพื่อที่จะช่วยให้ ข้าราชการเนี่ยสามารถทำงานได้อย่าง อยู่รอดปลอดภัยถ้าเขาทำงานอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายนะครับทำดีกฎหมายช่วยนะครับหลักการของพรบละเมิด อ้าวต่อมาครับข้อ30ไปเร็วหน่อยนะ ผู้รักษาการตามพรบกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจนะครับโจทย์มันถามว่า ข้อใดเอ่ยที่ไม่ใช่ นะครับข้อใดที่ไม่ใช่ อ่ะ ผู้รักษาการพรบนี้เนี่ยมี3คนนะมันจะมีรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย3คนนี้แหละผู้รักษาการ ตัวเลือกที่มาหลอกนะมันก็จะมี1ข้อนะครับที่มาหลอก เอาทีนี้ข้อ31นะครับก็ไม่ได้เอาตัวเลือกมาถามว่า คณะกรรมการการกระจายอำนาจเนี่ยนะครับถามว่าใครที่ไม่ใช่กรรมการโดยตำแหน่ง ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องไปดูในพรบ นะครับว่ากรรมการโดยตำแหน่งเนี่ยมันมีใครบ้างมันมามีตำแหน่งไหนบ้างเราต้องแม่นตรงนี้เราต้องจำตรงนี้ให้ได้นะครับเพราะว่าประเด็นเกี่ยวกับประธานเกี่ยวกับกรรมการ ออกข้อสอบอยู่ประจำนะครับข้อสอบมันสามารถพลิกได้พลิกไปพลิกมาได้ตลอดแต่มันจะอยู่ในโฟกัสตรงนี้แหละ นะครับข้อนี้32ถามเกี่ยวกับแผนพัฒนา3ปีจะต้องทบทวนให้แล้วเสร็จภายในเดือนไหน นะครับอันนี้ก็ถามเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับแผนพัฒนา แต่หลังๆมานี้เหมือนมันจะมีการแก้กฎหมายแล้วนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็อาจจะ ใช้เรียกว่าแผนพัฒนาท้องถิ่นหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นนักวิเคราะห์นี่น่าจะแม่นเรื่องแผนนี้นะครับ อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆว่าประเด็นเกี่ยวกับ เรื่องแผนนะครับใครที่อ่านหนังสืออยู่ก็ไปโฟกัสได้ถูกจุด ต่อมาครับแผนพัฒนาหมายความว่าอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแผนนะครับเกี่ยวกับแผน ตาม ระเบียบ กระทรวงมหาดไทยเกี่ยวกับการจัดทำแผน นะครับตรงนี้สามารถไปดูได้ ต่อมาครับ เขาถามว่า ประธานใครเป็นประธานคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น อันนี้ก็ต้องไปดูในระเบียบจัดทำแผนนะครับ ว่า เราจะได้โฟกัสตรงไหนเกี่ยวกับคณะกรรมการต่างๆที่มีหน้าที่ในการจัดทำแผนของท้องถิ่นนะครับตรงนี้ ทีนี้ ข้อ35ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแผนเหมือนเดิมนะครับใครไม่มีสิทธิ์เป็นประธานกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่น นะครับตรงนี้ผมไม่ได้ใส่คำตอบมาให้แต่ว่า เอาตัวอย่างโจทย์มาให้ดูเอาตัวอย่างประเด็นคำถามที่มันเคยออกเป็นข้อสอบเนี่ยมาให้ดู เอาต่อมาข้อ36ถามว่า GIS นี่นะครับมันคือระบบใด ตอบก็คือระบบ สารสนเทศภูมิศาสตร์นะครับ GIS นะครับเคยออกเป็นข้อสอบ แล้วก็ ITA ด้วยนะครับ ITA เนี่ยคืออะไรหมายความว่าอะไร ก็คือการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานภาครัฐนะครับ ITA ยังมีการถามเรื่องนี้ด้วยครับเกษตรทฤษฎีใหม่ด้วยว่า มีสัดส่วนของแหล่งน้ำกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็จะเป็น 30% เกษตรทฤษฎีใหม่ก็จะเป็นอะไรครับ30 30 30แล้วก็10 10นี่คือที่อยู่อาศัยนะครับ30 30 30เนี่ยแล้วก็10เนี่ยคือรวมเป็น100แล้วก็ณตอนนั้นนะครับถามเกี่ยวกับการจ่ายเบี้ยคนพิการว่าเพิ่มจาก500เป็นกี่บาท แล้วอันนี้ตอบ800นี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าณตอนนี้เนี่ยคำตอบมันถูกหรือเปล่านะครับก็ฝากไปดู ประเด็นเหล่านี้ด้วย นะครับเพราะว่าณตอนนั้นนะครับมันอาจจะเป็นข่าวการปรับเบี้ยยังชีพแล้วมันอาจจะเป็นข่าวที่มันดังแล้วก็เขาอาจจะเอามาวัดผู้สอบว่าเราได้ติดตามข่าวหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับโควิดใช่ไหมครับเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับภาครัฐ เกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อ40ครับเขาถามว่าใครเป็นผู้จัดให้มีระเบียบเพื่อทำหน้าที่รับผิดชอบ ทำหน้าที่รับผิดชอบ สามารถผ่อนชำระเงินได้โดยคำนึงถึงรายได้ครอบครัว อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันเป็นประเด็นคำถามพรบไหนนะครับตรงนี้ ข้อ40นี่นะก็คือมันเป็นสิ่งที่ผมจำมานะตอนนั้นนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าโจทย์เนี่ยมันถาม มันถามประเด็นไหนกันแน่อันนี้เนี่ยโจทย์ตรงนี้เนี่ยไม่เคลียร์นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับนี่แหละครับผมจึงเอามาแค่50ข้อเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมจำประมาณ 70-80 ข้อผมกลัวว่าโจทย์มันจะไม่เคลียร์แล้วเราอ่ะจะไม่ได้อะไร เวลาเราเอามาทำเป็นแนวข้อสอบเก่านะครับ อ่ะทีนี้ข้อ40ครับเอาข้อ41ขออภัย สมาชิกอาเซียนนะครับมีกี่ประเทศตอนนั้นเนี่ยกำลังดังเลยนะเรื่องอาเซียนนะครับตอนปี60แล้วก็ถามเรื่องวิสัยทัศน์อาเซียนนะครับ ตอบ อะไรจำไม่ได้เหมือนกันอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ3เสาหลักของอาเซียนมีอะไรบ้างประเทศไหนที่ไม่ใช่สมาชิกอาเซียนอาเซียนบวก3อาเซียนบวก6นะครับถ้าเป็น เมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยลักษณะโจทย์เกี่ยวกับอาเซียนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับถามเลขาธิการอาเซียนชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย ถามตรงนี้ด้วยนะครับ ชื่อกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะที่เป็นภาษาอังกฤษนะ Department of Local Administration นะครับ ถามชื่อกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ นะครับในสมัยก่อนเนาะ เมื่อสักปี 60นะข้อสอบเก่า แล้วก็ถามเกี่ยวกับพระราชบัญญัติพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเกี่ยวกับการ หลักการพัฒนาของพระองค์ท่านนะครับก็คือเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนาแต่ถ้าเป็นช่วงนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องไปดูเรื่องอะไรครับ ศาสตร์พระราชาในการพัฒนาประเทศแล้วก็เกี่ยวกับ ประชารัฐ แล้วก็พวกเกี่ยวกับ เรื่องที่ มันเป็นกระแสนะตอนนี้นะครับเกี่ยวกับ Thailand 4.0 การพัฒนาประเทศด้วยนวัตกรรม อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ ปี ข้อสอบปี 60 นะครับถามว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับปัจจุบันนะ ฉบับปัจจุบันนะตอนนั้นปีที่ใช้อยู่คือปี 59 เนาะ นะครับ คือ 55 ถึง 59 แต่ณวันนี้เนี่ยคือเท่าไหร่ครับฉบับ 12 นะ 60 ถึง 65 นะครับฉบับที่ 12 60 ถึง 64 ขออภัยครับ แล้วก็ ถามว่าใครเป็นเลขาคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตอบ ปลัดอบจ.นะครับอันนี้เป็น ระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นนะแล้วก็ผู้แทนองค์การบริหารส่วนจังหวัดในคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีกี่คนตอบ4คนเพราะว่า คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยนะครับ มันมีทั้งหมด12คนนะครับ มันก็จะมีกรรมการโดยตำแหน่ง4คนแล้วก็ผู้แทนจากอบจ.เนี่ย4คนแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิ นะครับ4คน รวมเป็น12คนนะ แล้วก็ถามข้อ48นะครับถามว่าการแก้ไข แผนพัฒนาให้เป็นอำนาจของใคร นะครับ ประเด็นเกี่ยวกับการจัดทำแผนเกี่ยวกับการแก้ไขเพิ่มเติมแผนอะไรพวกเนี้ยนะครับ อยากให้เราไปโฟกัสเป็นพิเศษ แล้วก็ คราวนี้ถามพรบการกระจายอำนาจนะครับ การกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วนะครับตามแผนการดำเนินงาน ให้มีการพิจารณาทบทวนทุกๆกี่ปีนะครับ ทบทวนทุกๆกี่ปี ตอบ5ปี แล้วก็ ข้อ50นะครับ สุดท้ายถามเกี่ยวกับการพิจารณาทางปกครองนะครับ ว่าหมายความว่าอะไร การพิจารณาทางปกครองก็หมายความว่าการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครอง นะครับ อันนี้เป็นข้อสอบ นักส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ เป็นข้อสอบ เก่าที่ ผมจำออกมานะครับ อยากจะให้โฟกัสตรงที่ประเด็นคำถาม อยากจะให้โฟกัสตรงที่ว่าข้อสอบมันออกอะไรบ้าง ออกตรงไหนบ้าง เพื่อจะได้เราจะได้โฟกัส เราจะได้ไม่หลุดประเด็นโฟกัสในเวลาที่จะอ่านหนังสือสอบครั้งที่จะมาถึงนี้นะครับ แต่ว่าอย่าไป โฟกัสมากจงอ่านแค่ข้อสอบเก่า อันนี้ไม่เอานะครับ เพียงแค่ว่าอยากจะให้ดูเป็นแนวทางว่าข้อสอบเก่ามันเคยออกในประเด็นไหนบ้างแค่นั้นเอง นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าพูดผิดอะไรไปพูดเร็วพูดไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ จะ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ